ร้อนอยากได้ตู้แอร์
ไง ร้อนไหม
โอ้ ที บี ร้อยยี่สิบ แรงก็ดีอ่ะร้อยยี่สิบแรงเครื่อง Power Star เกียร์กลาง เสียงเดียว ร้อน อยากได้ตู้แอร์
เป็นไง ร้อนไหม
รู้แปดสองสี่ศูนย์อะเป็นเกียร์ไฟฟ้าหากับไฟฟ้าสู้ ที บี ร้อยยี่สิบไม่ได้หรอกเกียร์กลาง
ไม่ใช่เกียร์ไออันนี้มันเป็นเกียร์สิบสองคูณสิบสอง เป็นเกียร์ manual เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังสิบสองเกียร์ แล้วก็มี ส่วนเรื่องท้ายก็เป็นท้ายแบบเดียวกับ ที บี เลย แต่แล้วก็เรื่องแรงม้าก็ ร้อยสิบห้าแรงถึงร้อยยี่สิบแรง มัน พอๆกับตัว ที บี ร้อยยี่สิบมันเนี่ย
ไหนเกียร์ธรรมดายังไงขอดูหน่อย
นี่มาดูข้างในนี่เลยข้างในนี่เย็นๆไม่ต้องร้อนอย่างนั้นด้วย
โอ้ยไปชัวร์หน่อยในนี้ ดูกลางทำไรกลางแดดก็ได้ไม่ร้อน ในเกียร์ธรรมดาไงขอดูหน่อยครับ
เนี่ยก็เดินหน้าถอยหลัง หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ high high low medium เวลาเวลาเดินหน้าเดินหน้าก็สิบสองเกียร์ ถอยหลังก็สิบสองเกียร์ มันมีเลือกเลือกให้ตั้งแต่หนึ่งยันสิบสอง เดินแม้ทั้งเดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง แต่อยากจะดูอีกไปดูข้างล่าง เดี๋ยวเรื่องไฮโดรลิกดูได้หมดอะ
โอ้
แต่ก็ร้อนหน่อย
แต่ก็ร้อนหน่อยโอ้โห ฟังคำนี้แล้วเจ็บ ฟังคันนี้แล้วเจ็บจริงๆโอ้ตาไม่หยีด้วยคันนี้ติดตรงติดฟิล์มเมื่อกี้ตาหยีหมดเลย ที่บอกท้ายเข้ามาไปดูกลางแดดจริงเหรอ
ได้ไปดูดูกลางแดดอยากดูเรื่องไฮโดรลิกของเรือลิกด้วย
อ่ะโอเคมาพาไปดู
ที่ ธรรมดาก็ มันเหมือนกับทีบีแหละมันจะมีบันไดลิง มี puncture แล้วก็
อ่าอ่า
สายสายพวกสายไฟก็จะไม่มีที่ตามที่ หัวเผาพวกนั้น นะ
อ่าครับ
แล้วก็มาดูปั๊ม
ปั๊ม หมายถึงปั๊มข่าวแล้วครับ
ปั๊มไฮดรอลิกอะปั๊ม
เอาปั๊มไฮดรอลิกโอเค
ปั๊มไฮดรอลิกปั๊มขาวเนี่ย
มันจะมีลูกเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่มันจะมีกล้อง
อ๋อเหมือนกับทีบีเลย
เหมือนกันเป๊ะเลย
อะไรนี้ใช้เหมือนกันเลยครับเนี่ย
เหมือนกันเป๊ะ
มาเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบไปดูครับระหว่าง ที บี ร้อยยี่สิบ ที่ไม่มีตู้แอร์เป็นเกียร์กลางแล้วก็ที่เขาบอกว่า เกียร์ธรรมดาไม่มีไฟฟ้าแล้วก็หาก็ไม่ไฟฟ้าด้วยที่แอร์เย็นๆครับไม่ร้อนแปดสองสี่ศูนย์แรงม้าพอๆกับ ที บี ร้อยยี่สิบเป็นยังไงเนี่ยมาดูกันครับดูด้วย
ดุพอกัน
โอ้แต่นี่นิ่มนิ่มดีนะ อันนี้เสียไหมอ๋อเบรกมือ อืม ไหนลองเล่นเครื่องดูหน่อยดิครับ ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปฟังข้างล่างข้างในตู้อาจจะไม่ค่อยได้ยินอะไรแต่ผมรู้สึกว่า เย็นดีไม่ค่อยอยากจะลงสักเท่าไหร่ โอเค ไหนลองขับให้โชว์ดูดิขอแบบแรงๆเลย มันจะขนาดไหนเชียว แต่รู้ว่าโอเคเครื่องใช้ได้ หกสูบ Power Star แรงดี โอ ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เครื่อง Power Star เหมือนกัน โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้นั่งเบาะเหมือนคุณนะครับ โอ้โห โอเครู้แล้วเดินหน้าไวแน่ ถอยหลังไวจริงหรือเปล่า
ไป อ่าแล้วถอยหลังก็เดินหน้าเท่ากัน
อ่าเท่ากันเหรอ อ๋อ โอ้ยมาแล้ว
นี่ขนาดนี่ขนาดมองหลัง มองกระจกนั้นเนี่ย
นี่ขนาดมองกระจกนะเนี่ยโอ้ถ้าที่โล่งๆคงซิ่งก็น่าดูเลย โกไปชนนั่นเอง ไหนลองอีกทีเดินหน้าถอยหลังเลย โอ้ย โอ้โหเบรกนี่แน่นอนจริงๆหน้าผมแทบทิพย์ อ๋อถอยหลัง โอ้โห อยากให้มันลองจังเลยเนี่ย สะใจจริงๆไม่ร้อนด้วย ไหนขอไปจอดคู่ข้างทีบีหน่อยครับ เดี๋ยวครับ ให้ดู มุมด้านล่างบ้างเห็นแต่ด้านบนเอ้ยหมายถึงด้านในคนขับในห้องแอร์ เดี๋ยวมาดูมุมล่างว่าเป็นยังไง เดี๋ยวตั้งจุดหลักที่เดิมนะครับ ว่าเป็นยังไงและหลังจากนั้นเราจะมาดู ที บี คู่กันเลย กับ แปดสองสี่ศูนย์ อ่ามาจอดจอดตั้งหลักก่อนครับเดี๋ยวครับ ให้ผมดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายด้านล่างให้ โอ้โหโอ้โหลองแล้วไปแล้วไปสองสี่ศูนย์ เกียร์ธรรมดาไม่มีไฟฟ้า โอ้โหมาแล้วแปดสองสี่ศูนย์ อื้อหือ ไหนโชว์เบรกให้ดูด้วย เดี๋ยวไปดู ที บี กันบ้างว่าเป็นยังไงครับ ให้คู่กันเลยดู ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบ กันบ้างครับ ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้า โอ้โห ไหน ขอดูแปดสองสี่ศูนย์คู่กันเลย โอ้โห ดูดันจริงๆสองคันนี้ ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบ กับแปดสองสี่ศูนย์เมื่อกี้เราชมแปดสองสี่ศูนย์ไปแล้ว มาดูแปดไอ ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบกันบ้างครับ ไหนครับโชว์ดูหน่อยครับว่าเป็นยังไง โอ้โห อ๋อ โอ้โหดูไม่ดูต้องมาดูกันเองครับ มาลองได้ครับ ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูครับสองคันนี้แตกต่างและคล้ายกันยังไงครับ เกียร์ธรรมดาทั้งคู่ที่เป็นเกียร์กลางแล้วก็เกียร์สิบสองแบบมีตู้แอร์นะครับไอ้แปดสองสี่ศูนย์กับ ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะมันมีความคล้ายและแตกต่างกันอย่างไร ความคล้ายความเหมือนกันก่อนก็คือแน่นอนครับเป็นเกียร์ธรรมดาที่ไม่มีไฟฟ้าแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันก็คือ ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบ จะเป็นเกียร์กลางนะครับ แต่ว่าคันนี้เป็นเกียร์ข้างเดี๋ยวพาไปชมเกียร์กันนะครับแน่นอนครับคันนี้มีตู้แอร์เกียร์กลางจะไม่มีตู้แอร์นะครับ แต่แรงม้าจะคล้ายๆกันก่อนที่จะไปแรงม้าเราไปขั้นตอนไปดีกว่าว่า คันหน้าเครื่องเกียร์ท้ายมันแตกต่างกันยังไงมาชมกันครับมาดูกันนี้เลย แปดสองสี่ศูนย์ คันนี้ จะเป็นคาน่าคาราโล คาน่าคาราโลของรุ่น สี่สิบ มันจะมีทั้งหมดห้าน็อต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับแล้วก็ตัวดุมอ่ะมันจะยื่นออกมาจากกระทะล้อนะครับ คาน่าคาราโลบางคนเข้าใจผิดว่าอันนี้เป็นคาน่า แซด เอฟ ไม่ใช่ครับ สี่สิบ มันจะเป็นคาน่าคาราโลครับที่เป็นดุมยื่นออกมาต่อไปเป็น ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เป็นคาน่าคาราโลเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นคาน่าคาราโลแปดน็อตนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ซึ่ง เป็นคานหน้าคาโร่ที่ใช้อะไหล่ตัวเดียวกับพวก หกหกหนึ่งศูนย์ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ หรือ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ ซึ่งมันจะเป็นคานหน้าตัวเดียวกันนั่นเองครับ คานหน้าคาโร่ที่เรารู้กันอยู่แล้ว ทนแน่นอนครับ ทั้งตระกูล หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สี่สิบ นะครับ ต่อไปไปดูเครื่องกันบ้าง เครื่องมาดูฝั่งนี้กัน ตัวเครื่องจะเป็นเครื่อง Power Star นะครับ หก สูบ คันนี้มีประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า เครื่อง หก สูบ เครื่อง Power Star ดูไงดูที่เสื้อเครื่องนะครับ ดูที่เสื้อเครื่องมันจะเป็นตัวลอนๆแบบนี้ แล้วก็ตัวท่อดีจะเป็นแบบนี้ครับ อ่าเขาเรียกว่าท่อดีของรุ่น สี่สิบ แล้วก็ตัวปั๊มเฮดจะเป็นปั๊มเฮดเรียบนะครับ อันที่ผมย้ำตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกับ ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะมันมีความคล้ายกันมากๆเลย นี่สำหรับ แปดสองสี่ศูนย์ ครับ เครื่อง หก สูบ Power Star มีถึง แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าครับ อ่ามาดู ที บี กันครับ อืม อืม อ่า นี่ก็ ที บี ก็เป็นเครื่อง Power Star เหมือนกันเนี่ยดูสังเกตได้ที่เสื้อเครื่องนะ เหมือนกันสักครู่นี้เลย แล้วก็ท่อดีก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวปั๊ม H ก็เหมือนกันครับ แต่ว่าหกสูบเหมือนกัน แต่ว่าปั๊ม H นี้มันจะเป็นลายสกอตอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นลายนิดนึงนี่ แต่เมื่อกี้สักครู่นี้เราดูมันเป็นเรียบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนั่นก็คือตัวนี้ ตัว ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นตัวปั๊มเขาเรียกว่าปั๊มติ๊กไฟฟ้านะครับ เวลาสตาร์ท ไม่ต้องไล่น้ำมันนะครับ อ่า ตัวนี้ ปกติมันจะแยก ไปดูกลับไปดูใหม่ เวลาไล่น้ำมัน ใช้สวิตช์กุญแจปุ๊บ มันจะไล่น้ำมันโดยระบบไฟฟ้าโดยเฉพาะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นระบบแยกครับ นี่แยกตรงนี้ครับ ได้น้ำมันไล่อากาศนะฮะ สำหรับเครื่องหกสูบเป็นเครื่อง Power Star เหมือนกันจะใช้อะไรใช้เรียกว่าคล้ายๆกันเลยนะ ต่อไปเป็นเกียร์ครับ เกียร์โอเคฝั่งนี้ไม่มีบันไดเดี๋ยวไปดูข้างในกันในตู้กันดีกว่า รุ่นนี้ แปดสองสี่ศูนย์ ส่วนมากจะเป็นเกียร์ สิบหก เป็นเกียร์ที่มีไฟฟ้านะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์ สิบสองคูณสิบสอง เกียร์ธรรมดาไม่มีไฟฟ้า หรือเรียกว่าเกียร์ synchro shuttle นะครับ มันจะมีทั้งหมด สิบสอง เกียร์ เอาจริงๆอะคือมันมี สี่ เกียร์ แต่มันปรับได้ สาม ระดับก็คือ สี่คูณสามเท่ากับ สิบสอง ครับ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ช้ากลางเร็วหรือ low medium high นั่นเองครับ อันนี้เดินหน้าถอยหลังนี่ก็คันเร่งมือนะครับ แน่นอนครับตู้แอร์ก็ต้องเย็นครับ นี่เรารื้อเช็คใหม่ทั้งคัน แปดสองสี่ศูนย์ นะครับ แต่ถ้าว่า คันนี้ ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบ แน่นอนเป็นเกียร์กลางแบบไม่มีตู้แอร์ เกียร์กลางรุ่นนี้ก็จะ ใช้อะไรตัวเดียวกับ รุ่น หกหกสี่ศูนย์ เกียร์กลางหรือ หกหกหนึ่งศูนย์ เอส จะสังเกตได้ที่ตัว เสื้อเสื้อเกียร์ครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ ผมจะเคยทำคลิปอดีตที่ผ่านมาอธิบายว่าเสื้อเกียร์วิธีการดูดูง่ายๆครับ ถ้ารุ่นอ่าหนึ่งศูนย์ตรงนี้มันจะเรียบ แต่ว่าตัวนี้มันจะมีร่อง อันนี้มันติดถังน้ำมันอยู่ อ่า มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะมีร่องออกไปนี่เขาเรียกว่าเสื้อเกียร์ของรุ่น สี่สิบ ครับ ก็คืออะไหล่เกียร์กลาง เหมือนตัวกับ หกหกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ หรือไม่ก็ทั้ง ที เอส เก้าสิบ หกหกหนึ่งศูนย์ เอส อะไหล่ข้างในใช้ตัวเดียวกันนะครับ โอเคมาถึงคณะเครื่องเกียร์แล้วมาดูท้ายกันบ้าง ท้าย มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ มาดูด้านหลังเลย ท้ายมันจะเป็นท้าย ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะเป็นท้าย ฟอร์ด นะครับ ท้าย ฟอร์ด ก็จะเป็นตัวนี่ สะโพกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กรองไฮดรอลิกก็จะเป็นกรองใหญ่ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ครับ กรองไฮดรอลิกลูกกรองลูกใหญ่นี่สีขาวนี่ ดูขนาดมือผมอะจะเป็นกรองลูกใหญ่ครับมันก็คือตัวเดียวกับรุ่นพวกหกสี่ศูนย์ อ่าเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดแปดสี่ศูนย์คือใช้อะไรตัวเดียวกันเป๊ะเลยครับ แต่ต้องเป็นเกียร์ธรรมดานะ ไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเกียร์ไฟฟ้าจะมีกรองมากกว่าหนึ่งลูกนะครับ คืออะไรตัวเดียวคือใช้เหมือนกันเลยครับ แม้กระทั่งฟงฝาไฮอะไรก็ใช้ตัวเดียวกับรุ่น สี่สิบ มาดูกับรุ่น แปดสองสี่ศูนย์ บ้าง ว่ามันตัวเดียวกันไหม เพราะเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าคันนี้มันเป็นเกียร์ ธรรมดาไม่มีไฟฟ้าแสดงว่ากองไฮดรอลิกก็ต้องมีลูกเดียวครับ นี่เข้าใจถูกต้องครับ มีลูกเดียวครับ กองใหญ่ลูกเดียว แล้วมาดูทางท้ายคือเอาง่ายครับใช้อะไหล่เหมือนกันเปียบครับ อะไหล่ ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบ ฝาไฮช่วงท้าย ใช้อะไหล่เหมือนกันครับ เพราะเป็นระบบเดียวกัน สี่สิบ เป็นระบบธรรมดาที่ไม่มีไฟฟ้า แปดสองสี่ศูนย์ แล้วก็ อ่า ที วี หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคแล้วอันนี้ดูหลักๆและพูดถึงเรื่องอะไร ทีนี้มาดูโฉมกันบ้างว่าโฉมเป็นยังไง โอเคแน่นอนครับ ที วี เอ่อ แปดสองสี่ศูนย์ โฉมตระกูล สี่สิบ จะเป็นแบบนี้เหลี่ยมๆและถังน้ำมันจะอยู่ด้านหน้านะครับ แต่ว่า ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบ มันจะ slope ลงมาหน่อย ถังน้ำมันไม่ได้อยู่ด้านหน้าและถังน้ำมันจะอยู่ใต้เท้า อันนี้เรามาต่อแบตเฉยๆก่อนนะครับ อืม ที่จริงแบตเตอรี่จะใส่อยู่ในตรงนี้ สามารถเปิดฝาได้ อันนี้เรามาทดลองให้ดูเฉยๆก่อน นะครับ ถังน้ำมันจะเติมฝั่งนู้นนะครับ อันนั้นเติมที่บนหัว ตรงนี้เลย ฝาถังน้ำมัน อ่า แต่ ที บี เติมตรงนี้ นี่เติมตรงนี้ครับ แล้วก็ถังน้ำมันมันจะแชร์ไปทั้งสองฝั่งซ้ายและขวานะครับ ช่วงท่อนท้ายก็เมื่อกี้สักครู่ก็ดูแล้วก็เหมือนกันครับ แค่ว่าเกียร์กลางจะไม่มี ตู้แอร์ ส่วน แปดสองสี่ศูนย์ นั้นมีตู้แอร์ครับ แล้วเป็น เกียร์ธรรมดาที่ไม่มีไฟฟ้าเกียร์ สิบสองคูณสิบสอง นะครับ อันนี้เรามาเปรียบเทียบครับ คือขนาดจะใกล้ๆเคียงกันเลย เพราะรอยยางที่ใส่ไปก็คือยางขอบเดียวกันนะครับ คือยางหลังขอบ สามสิบสี่ ยางหน้าขอบ ยี่สิบสี่ ครับ จะสังเกตว่าขนาดจะคล้ายๆกัน เท่าๆกัน แต่ว่า แปดสองสี่ศูนย์ จะยาวกว่านิดนึงครับ ความกว้างนี่คือเท่ากันอยู่แล้ว แต่ความยาวจะยาวกว่า เป็นเพราะอะไรทราบไหมครับ ที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้เรื่องถังน้ำมันนั่นเองครับ เพราะถังน้ำมันเนี่ยมันอยู่ด้านหน้า คางหมูก็ต้องยาวกว่า นึกออกไหมฮะ ถังน้ำมันมันอยู่ด้านหน้า คางหมูจะเป็นต้องยาวกว่าเพื่อที่จะรองรับถังน้ำมัน แต่ว่าคันนี้ไม่ มันไม่มี ถังน้ำมันอยู่ด้านหน้า มันทำให้ตัวเนี้ย สั้นกว่าตัว แปดสองสี่ศูนย์ นิดนึง แต่ขนาดช่วงเครื่องเกียร์ท้ายเท่ากันไปครับ อย่างเงี้ย ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ แปดสองสี่ศูนย์ มี แรงม้าก็ถือว่าเรียกว่าใกล้เคียงกัน บางคนชอบเกียร์กลาง มันมีทั้งดีข้อดีข้อข้อดีและข้อเสียเกียร์กลางก็แน่นอนเรา นิยมใช้นี่ คือเกียร์ยอดฮิตอมตะของประเทศไทยเกียร์กลาง ใช้ง่ายดูแลรักษาง่าย แล้วก็ ซ่อมง่ายทนอีกต่างหากเลยครับ ส่วนเกียร์ แปดสองสี่ศูนย์ มันจะเป็นเกียร์ สิบสอง และมีตู้แอร์ด้วยก็จะดูแลรักษายากกว่านิดนึงนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกียร์มีปัญหาก็ต้องยกตู้ลง ซึ่งก็ใช้เวลาแล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ แต่ว่า เกียร์ สิบสองคูณสิบสอง ก็คือเดินหน้าได้ สิบสอง เกียร์ ถอยหลังได้ สิบสอง เกียร์ คือความคล่องตัวก็จะมีมากกว่า กับเกียร์ แปดคูณสอง หรือเกียร์กลางนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งก็คือ แอร์ครับคันนี้มีแอร์ ดูแดดครับร้อนมากถ้ามีแอร์นี้ก็จะขับงานสบายหน่อยส่วนเกียร์กลางส่วนมากรถเกียร์กลางจะไม่มี ตู้แอร์นะครับ แต่ก็จะมีข้อได้เปรียบก็คือมันโล่งมองเห็นก็จะสะดวก และดูแลรักษาง่ายไม่จำเป็นต้องยกตู้ออกนั่นเองครับ ไงใครชอบคันไหนครับคอมเมนต์กันได้ครับ ระหว่าง แปดสองสี่ศูนย์ แล้วก็ ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่เป็นเกียร์กลางแบบไม่มีตู้แอร์เพราะบางแต่ละขั้นชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบมีตู้แอร์บางคนไม่ชอบมีตู้แอร์บางคนชอบเกียร์กลาง บางคนชอบเกียร์สิบสองแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันคอมสามารถคอมเมนต์กันได้ครับว่าท่านผู้ชม ชอบแบบไหนนะ แต่ณตอนนี้สำหรับตัวผมแล้วเนี่ย เริ่มเปียกแล้วครับ ตอนนี้ผมอยากได้คันนี้ครับ <laughs> เนี่ยที่เราคุยกันมาเนี่ย เพราะอยากไปนั่งในตู้ นั่ง นั่งในตู้แอร์ครับเพราะทำงานก็จะใช้เวลาแต่บางคนก็ไม่ชอบผมเข้าใจครับคือแต่มันแล้วแต่ช่วงเนาะบางช่วงมันก็ไม่ร้อนก็เอาแบบนี้ดีกว่าคล่องตัว ดูแลรักษาง่ายเกียร์กลางนี่ก็ยอดฮิตอยู่แล้วและแต่คนชอบครับคอมเมนต์กันได้ครับว่าชอบกันแบบไหนครับ หรือไม่ก็มาดูตัวจริงได้ครับที่แน่นอนครับบริษัทชอด่านช้างนวกิจจำกัดอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี ในนามชอด่านช้างกรุ๊ปเรามีคือตอนนี้มีคนแอบอ้างกันแล้วครับว่าเรามีสาขาอยู่ที่อื่นด้วยผมเคยได้ยินมีอยู่ที่จังหวัดอื่นด้วยครับ ไม่มีครับ เราอยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีแน่นอนครับตัวจริงที่นี่ที่เดียวคือที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ถ้าใครแอบอ้างในอดีตที่ผ่านมาว่ามีที่อื่นด้วย ไม่ใช่ครับชอด่านช้างกรุ๊ป ในนาม บริษัทชอด่านช้างนวกิจจำกัด บริษัทไทยนิพนธ์และบริษัท ซี เอช ไอ เอ สองห้าสี่หก จำกัดอยู่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับไม่มีที่อื่นครับดูป้ายได้ครับที่นู่นฮะ บริษัทชอด่านช้างนวกิจจำกัดครับเราตั้งอยู่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับเพราะเราคือตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับกับ ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ แปดสองสี่ศูนย์ ไงก็ฝากติดตามนะครับถ้าใครยังไม่ได้ตามเพื่อจะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้แล้วก็รีวิวให้เห็นเหงื่อแตกกันแบบนี้เลยครับไงก็ขอบคุณที่ท่านผู้ชมที่ติดตามและดูคลิปครับ ไงก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ